จังหวัดอุทัยธานีนำเสนอผลการดำเนินงานจังหวัด To be Number One รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบเงินปีที่ 2 คณะอนุกรรมการติดตามผลการดำเนินงานจังหวัด อำเภอ และชมรม To be Number One ระดับประเทศ ลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานจังหวัดอุทัยธานี รอบเก็บคะแนน โดยนายธีรพัฒน์ คัชมาศผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีดนัยพิทักษ์อนนบนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานี หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ โดยจังหวัดอุทัยธานีได้นำเสนอผลการดำเนินงาน To be Number One ในช่วงที่ผ่านมาต่อคณะอนุกรรมการ จากนั้นคณะอนุกรรมการได้กล่าวชื่นชมการดำเนินงานของจังหวัดอุทัยธานี พร้อมทั้งให้คำแนะนำต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงาน และการประกวดในระดับประเทศต่อไป กลุ่มงานส่งเสริมสุขภาพสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานี จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การขับเคลื่อนการดำเนินงาน กองทุนดูแลผู้สูงอายุระยะยาวที่มีภาวะพึ่งพิงจังหวัดอุทัยธานี โดยผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี เป็นประธานในการประชุม ร่วมกับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานี รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานี สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 3 นครสวรรค์ ท้องถิ่นจังหวัดอุทัยธานี ท้องถิ่นอำเภอทับทัน ท้องถิ่นอำเภอเมืองอุทัยธานี องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานี สาธารณสุขอำเภอเมืองอุทัยธานี และองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นอีก 4 แห่ง เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินงาน ปัญหาอุปสรรค แนวทางแก้ไขปัญหา และขับเคลื่อนร่วมกันในการใช้งบประมาณกองทุน ดูแลผู้สูงอายุระยะยาวที่มีภาวะพึ่งพิง การประชุมติดตามความก้าวหน้า โครงการเมืองสมุนไพรจังหวัดอุทัยธานี ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี เป็นประธานในการประชุมร่วมกับนายพีรพลตันทะโอภาส รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี ว่าที่ร้อยตรีดนัยพิทักษ์อนนบนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานี หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง โดยจังหวัดอุทัยธานีได้ขับเคลื่อนโครงการเมืองสมุนไพรตามนโยบายแผนแม่บทแห่งชาติ ว่าด้วยการพัฒนาเมืองสมุนไพรของรัฐบาล และได้ดำเนินการต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2561 จนถึงปัจจุบัน ซึ่งในการประชุมครั้งนี้เป็นการติดตามความก้าวหน้าในการดำเนินกิจกรรมโครงการเมืองสมุนไพรของหน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมต้อนรับอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกที่จะออกหน่วยบริการแพทย์แผนไทยเคลื่อนที่ในพื้นที่อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานีรับการตรวจราชการและนิเทศงานกรณีปกติ เขตสุขภาพที่ 3 รอบที่ 2 โดยคณะตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ 3 ลงพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีในระหว่างวันที่ 7-9 มิถุนายน 2566 โดยยังคงมุ่งเน้นการตรวจราชการและนิเทศงานใน 3 ประเด็นหลักได้แก่ Agenda Based Function Based และ Area Based เพื่อกำกับติดตามผลการดำเนินงานด้านสาธารณสุขของจังหวัดอุทัยธานี พร้อมทั้งให้ข้อเสนอแนะแนวทางการดำเนินงานให้บรรลุเป้าหมายตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข การประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานในการให้บริการสุขภาพปฐมภูมิ จังหวัดอุทัยธานี ประจำปีงบประมาณ 2566 โดยกลุ่มงานพัฒนาคุณภาพและรูปแบบบริการ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานี เพื่อพัฒนาทีมพี่เลี้ยงในการพัฒนาคุณภาพระบบบริการสุขภาพปฐมภูมิในระดับจังหวัด และเจ้าหน้าที่ในหน่วยบริการปฐมภูมิ ให้มีความรู้ ความเข้าใจในมาตรการควบคุมคุณภาพและมาตรฐาน นำไปสู่การให้บริการในระดับปฐมภูมิที่มีคุณภาพต่อไป โครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายสุขภาพและผู้สูงอายุในชุมชน เพื่อส่งเสริมการดูแลหญิงตั้งครรภ์และพัฒนาการเด็กไทย ซึ่งโครงการนี้ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสมาคมแม่บ้านสาธารณสุข เพื่อเป็นการสนับสนุนนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขในการพัฒนาเด็กไทยให้มีคุณภาพ โดยให้อาสาสมัครและผู้สูงอายุในชุมชน มีส่วนร่วมในการติดตามหญิงตั้งครรภ์ตรวจค้นหาเด็กที่มีพัฒนาการล่าช้า ส่งเสริมและกระตุ้นพัฒนาการอย่างเหมาะสม ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลหนองขายาง จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานี จัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว ออกให้บริการด้านสุขภาพแก่ประชาชน ในอำเภอหนองฉาง ณ ศาลาประชาคม เทศบาลตำบลเขาพังแก่ อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี โดยผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี เป็นประธานเปิดกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ แพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ซึ่งในครั้งนี้หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว จังหวัดอุทัยธานี ได้ให้บริการประชาชน ได้แก่การค้นหาคัดกรองผู้ป่วยที่ยากไร้และด้อยโอกาส เพื่อขออนุมัติเป็นผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์มูลนิธิพอสว บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป การให้บริการด้านทันตกรรม การตรวจรักษาโดยแพทย์แผนจีน การตรวจรักษาโดยแพทย์แผนไทย รวมทั้งให้ความรู้ในการส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค และการฟื้นฟูสุขภาพอนามัยแก่ประชาชน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานี ประชุมเตรียมการจัดการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ อิงแพเกม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานี เป็นประธานในการประชุมเตรียมการจัดการแข่งขัน กีฬาเชื่อมความสัมพันธ์จังหวัดอุทัยธานี ซึ่งจังหวัดอุทัยธานีมีกำหนดการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ ประจำปี 2566 ในระหว่างเดือนกรกฎาคม ถึงเดือนกันยายน 2566 เพื่อเป็นการส่งเสริมให้บุคลากรภาครัฐและเอกชน เกิดความสามัคคี สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงาน รวมทั้งเสริมสร้างสุขภาพที่ดีของบุคลากรภาครัฐ โดยผ่านการเล่นกีฬา กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานี ออกหน่วยแพทย์แผนไทยเคลื่อนที่ในผู้ป่วยโพสต์โควิด -19 พื้นที่จังหวัดอุทัยธานี ณ หอประชุมร่วมใจสโมสรคนลานสัก อำเภอลานสัก นายแพทย์ธงชัยเลิศวิไลรัตนพงศ์อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก เป็นประธานในพิธีเปิด กิจกรรมหน่วยแพทย์แผนไทยเคลื่อนที่ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 มิถุนายน 2566 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดการถ่ายทอดองค์ความรู้ แนวทางเวชปฏิบัติ เวชกรรมไทย และการใช้ยาสมุนไพรในการให้องค์ความรู้เรื่องการดูแลผู้ป่วยโควิด -19 จากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก แก่แพทย์แผนไทย และบุคลากรสาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานี ในการดูแลประชาชนที่มีอาการหลังโควิด -19 ด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย และให้บริการตรวจรักษา จ่ายยาสมุนไพรแก่ประชาชนในจังหวัดอุทัยธานี นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการภูมิปัญญาแพทย์แผนไทย การนวดไม้ไผ่ และการเหยียบเหล็กแดง การแพทย์แผนจีน จากโรงพยาบาลลานสัก อาหารเป็นยา จากโรงพยาบาลห้วยคด นวัตกรรมแผ่นแปะแผลจากโรงพยาบาลสว่างอารมณ์ พอกยาสมุนไพร ยาปรุงเฉพาะราย จากโรงพยาบาลลานสัก และโรงพยาบาลทับทัน พืชสมุนไพรท้องถิ่นจากภาคีเครือข่าย และวางเป้าหมายว่าในอนาคต จะขับเคลื่อนจังหวัดอุทัยธานี ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย การแพทย์พื้นบ้าน และสมุนไพรต่อไป สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานี จัดการประชุมนำเสนอผลงานการประกวดอสมดีเด่น ประจำปี 2566 ตามโครงการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครประจำหมู่บ้าน และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในงานสุขภาพภาคประชาชนจังหวัดอุทัยธานี ซึ่งการคัดเลือกอาสาสมัครสาธารณสุขดีเด่น ระดับจังหวัดในครั้งนี้ เพื่อเชิดชูเกียรติ สร้างขวัญและกำลังใจ แก่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ที่ได้ผนึกกำลัง พัฒนางานสาธารณสุขภาคประชาชนด้วยความเสียสละ อีกทั้งยังเป็นการเผยแพร่ผลงานดีเด่นของอสม สาธารณสุขในสาขาต่างๆ ของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งอสมที่ได้รับการคัดเลือกเป็นอสมดีเด่น ระดับจังหวัดในทุกสาขา จะได้เป็นตัวแทนไปคัดเลือกอสมดีเด่นระดับเขต ระดับภาค และระดับประเทศต่อไป ขอจบการนำเสนอข่าวสารสาธารณสุขประจำเดือนมิถุนายน ต่อที่ประชุมกวป.ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ